มาครับผม โอ้ตอนนี้เราอยู่กับมากอยนะฮะ แล้วก็ Walking on the Quiet Pier นะฮะ ผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ <laughs> แล้วก็คนจีนนะฮะ แล้วก็รหัสไอ้ห้าสี่หนึ่งเนี่ยสามารถเป็นคนจีนนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า นะฮะ add-on เราจัดไปชุด เอ้ย add-on เราเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะฮะ เราไปนี้ไป แล้วก็เราจะเอา perk ชุดเดิมนะ ผมว่า perk ชุดเดิมของผมมันดีมากเลย แต่แค่ผมเล่นไม่ดีแค่นั้นแหละ โมริแดงไปเลยครับ รอบนี้ผมจะอาจจะตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะ ถ้าผมไม่พูดอะไรไปแล้วผมแบบ แบบก็คือเอาจริงหน่อยนึงอ่ะ เออ บางทีบางทีเราพูดไปด้วยเล่นไปด้วยบางทีสมองทำการแบบนะ เราเรารู้สึกแบบเราเล่นไม่ค่อยได้ให้ไหร่อะนะ ถึงแม้ว่าจะไม่เน้นเก็บสีก็เหอะนะฮะ แต่ว่ารอบนี้เราเอาโมริแดงมาเราก็นะฮะเล่นหน่อย ผมไม่ค่อยได้ฝึก killer นานมั้ง เคยเล่นไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่อะแต่ถ้าเป็นเซอร์ก็พอได้อยู่ โอ้โห แม่เจ้า แล้วด่านนี้ ใครจะไปเล่นล่ะ ผมเกลียดด่านนี้ใครจะไปเล่นวะ ไม่ชอบเลยด่านเนี้ย เกลียดอะ คือ คือเซอร์มันเนียนได้อะ เอาพ่นดิ ผมไม่ชอบด่านแบบนี้เลย ผมพูดตามตรงเลย ผมเกลียดมากด่านแบบนี้ พ่นไปก่อน ตอนนี้เรากำลังคุมโซนอยู่นะฮะ คุมไปก่อน โอเค ผมพยายามพ่นแบบเครื่องเดิมๆอ่ะ เครื่องเดิมๆเลยอ่ะ ให้เครื่องมันนะเนี่ย เอาดิ ผมคุมโซนอยู่แถวเนี้ย เออ พ่นไปก่อนเลย เดินวนก่อน เพราะว่าถ้าเขามาแตะเครื่องอยู่แถวนี้ก็แตะเครื่องเขาก็ซวยไปนะ นั่นแหละ นั่นแหละ พ่นไปก่อน พ่นไปก่อน ซื้อน่าอยู่ทางเครื่องนู้นน่ะ ผมว่า นะ ผมว่าเขาน่าอยู่ทางเครื่องนู้นน่ะ เครื่องที่มันล็อกกันน่ะ งั้นผม เดินหาก่อนเลย แล้ว แล้วอย่างมืดเลยนะ แล้วมันอย่างมืด เฮ้ย นี่ไงรอยเท้า มีรอยเท้ามาตรงเนี้ย เฮ้ย รอยเท้าหาย ถามจริง โอ้ นี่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  อยู่ในบ้าน วิ่งวนไหมเนี่ย เหมือนจะวิ่งวนเลย ออกซ้ายครับ ไอ้นี่วิ่งวน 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 เฮ้ย ไอ้นี่มันวิ่งวนว่ะ ออกซ้ายไปไหนวะ อู้ดูมันวิ่งวนไปเลยดิ มันวิ่งวนยาวเลยเนี่ยไอเนี่ยวิ่งวนเก่ง วิ่งวนเก่งวิ่งวนเก่ง นึกว่าไม่เห็นมั้งนึกว่าไม่เห็นมั้ง ยังไงยังไงติดพิษนะติดพิษไวนะนั่นไงติดพิษไวด้วยจริงด้วยผมไล่ต่อเลยฮะจังหวะนี้ผมไล่ต่อเลยเล่นไม้สวยลงไม้ไปดิ อันแน่ อันแน่ได้ ถ้าเขาจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ดิ ออกขวาเข้าบ้าน วิ่งยาวไปเลยฮะวิ่งยาวไปแล้ว ผมออกดักดีกว่ามั้ง ดักดีกว่ามั้ง นี่ไงผมมาดัก เฮือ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 ขอ ตีหนึ่งไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอ นึกว่าจะมีคนอยู่แถวนี้ซะอีก โอ้ห้องวีตรงนู้นด้วยว่ะ มันวิ่งวนเลยเนี่ย โอเคฮะ เราเดินหาต่อเลย โอ้โหมันไปปั่นกันบ้านเล็ก อื มันไปปั่นกันบ้านเล็ก เหมือนผมเห็นนะครับผมเนียนมากเลยครับคุณอ่ะอือลอรี่หวัดดีจ้าลอรี่ ลอรี่ติดพิษแล้วลอรี่ติดพิษแล้วยังไงลอรี่ลอรี่ยังไง ไปไหนทางขวาเออเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วลอรี่อุ้ย ได้เลยผมไม่ล้มผมไม่กระทืบมาด้วยผมไล่ต่อเลย ผมไม่สนใจอ่ะ อุ้ย โอ้มันเปไม้ยับเลยตีเนี่ย เปไม้ยับเปไม้ยับ เจ็บแล้ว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  เจ็บแล้ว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  ยังไงอะ แล้วไง ไม่มีไม้เหรอมีไม้อยู่แท่นหนึ่งลมไม้ อุ้ย ได้เลยได้เลยได้เลยลอรี่อะไอ้ลอรี่อะ ถ้าเขาเล่นอย่างนี้เหรอ ถ้าเขาจะเล่นอย่างนี้ได้ดิได้ดิได้ดิลอรี่ได้ดิได้ดิ ได้ดิเปไม้ไปดิเปไม้ไปเลยเปไม้ไปเลยลอรี่บอกเปไม้อย่างเดียวอะ เปไม้อย่างเดียวลอรี่บอกเปไม้อย่างเดียว ก้าวมา แล้วก็ก้าวมาอีกรอบหนึ่งนั่นไงลมไม้จริงด้วย สไลด์กลับมาสไลด์กลับมา อ้าวไม่สไลด์อ่ะได้ ได้ผมหมั่นไส้แล้วนะ มันปั่นไฟกันเสร็จอะ ผมว่าผมจะเฝ้าอ่ะ ดูมันดิดูมันเล่นกันดิ ดูมันเล่นกันสิ อือดูกันตึมเลย แขวนเสาไหนดีเสานี้ก็ได้มา ปั่นไฟกันยับเลยตีเนี่ย ผมพ่นก่อนเลยผมก่อนเลยผมก่อนเลย อยู่ตรงนู้นกันนะ กระทืบก่อน ทำเครื่องระเบิด พ่นไฟตู้ด้วยอะ ยังจะปั่นกันอีกไอ้นี่ดิอืมไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้แม็ก ผมไปซ้ำคนเดิมดีกว่าเพราะผมจะโมลีด้วย นะผมจะโมลีด้วย ผมจะซ้ำคนเดิมนะฮะแต่ไหนมันกรี๊ดอยู่แถวนี้เนี่ย ไป
Adanika dingia asapome.
อาซากูเบ แหวก พ่นเชื้อโคโรนาไป <coughs> เมื่อกี้มันกรีดร้องอยู่แถวๆเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิด เฮ้ยนี่นี่นี่ก็ว่าได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่ อือหือเนียนกิฟเลยไอ้เนี่ยเสียงเนียนกิฟ ก็ลมไม้ไปดิเขาเจ็บอ่ะก็เขาเจ็บอ่ะ ก็เขาเจ็บอ่ะครับผมก็ลมไม้ไปสิครับ วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวเออเนี่ยแต่ว่าบ้านหลังนั้นนะไม้เล่นไปแล้วนะ ไม้เล่นไม้เล่นไปแล้วโอ้อยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ตรงนี้ด้วยใกล้ๆกันเลยใกล้ๆกันเลย ใกล้ๆกันเลยก็พ่นพิษไปก่อนวิ่งออกขวาไปแล้วฮะ ไป ห้องวีตรงนี้เลยปะเนี่ย ใช่ไหมอ๋อไม่มีห้องวีเหรอ อ๋อจิ๊บผายแล้วเสา เดินวนไกลเลย หลุดปะเนี่ยเหมือนจะหลุดอะ อ๋อไม่หลุดว่ะ อุ้ยปั่นไฟกันไว อือหือ ไอ้นี้นี่ปั่นไฟเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอยเท้ามันมีรอยเท้าวิ่งอ้อม เออเอาดิ เออเอาดิเอาสิแม็ก แม็กจะเอายังไงเราแม็กผมอ้วกไฟแม็กก่อนเลย อ้วกไฟอ้วกไฟอ้วกใส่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  ดึงหลังมาตกใจ อืมอุ้ยอุ้ยมีคนกรีดมีคนกรีดมีคนกรีด ตกใจตกใจ เขาจะไปช่วยกันสวย ช่วยกันเรียบร้อย ผมเดี๋ยวนะมันมีคนวิ่งออกซ้ายคนนึงออกขวาคนนึงอ่ะ ไหนมีกรีดร้องตรงไหนที่รู้ว่าคือตรงซ้ายมีนะ ผมจะปล่อยไว้ก่อนเลย ไอ้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมี อุ้ยมันดูดน้ำ ดูดน้ำแถวไหนดูดน้ำแถวนี้แน่เลย แถวนี้แน่เลยนี่เลยนี่แน่เลยนี่แน่เลย จริงๆด้วยมานี่มานี่ เอออ้วกอ้วกเจ็บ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  เจ็บ เจ็บแล้วนะต้องเจ็บแล้วต้องเจ็บแล้วต้องเจ็บแล้วโอ้โหดูโดดดูโดดผมโดดตาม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 เลยวันนี้ผมไล่ต่อ ไล่ต่อ ยังไงน่าจะไปดึงเพื่อน จะจะดึงเพื่อนแต่ก็เจ็บตัวเองเจ็บแล้วนะตัวเองเจ็บแล้วนะ ยังไงยังไงวิ่งไปวิ่งไปโดดมาโดดมายังไง โอ้โหวิ่งต่อคนนี้วิ่งไม่หยุด วิ่งวนวิ่งวนคนนี้วิ่งวน วิ่งวนได้ดิ ออกขวาออกขวาออกขวา ออกขวาวิ่งยาวเลยคนนี้วิ่งยาวเลย ถ้าผมตีเขาล่วงเนี่ย แสดงว่าผมก็โมริเขาได้เลยนะ ใช่ไหมครับ <coughs> มาโอ้ยทะลุตู้ทะลุตู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Kadingia Asapome.
อาซากุเบ อ้วกแบะแบะ อืมเรียบร้อยภาพไม่สวยเลยว่าลืมไปมันอยู่หน้าตู้อะแล้วไอ้คอเด็ดอยู่ไหนอะ ผมลืมว่ะผมเอาไอ้คอเด็ดไปตรงไหนวะ เฮ้ยลืมจริงจัง ตอนแรกอยู่แถวบ้านแล้วเขาล่วงตรงนี้ใช่ไหม เขาล่วงตรงเนี้ย แล้วแบบ ข้ามไปไหนวะ คือถ้าเขารอดคือเขาโชคดีมากเลยนะ เฮ้ยหลุม เป็นหลุม แมปหนึ่ง เขาจะคานไปไหนไกลอ่ะอีกาน่าจะขึ้นหัวได้แล้วนะขอบแมปป่ะวะ ผมไม่อยากให้เขาเลือดตกตาย หายไปไหนอ่ะ เขาเลือดตกตายก่อนไหมเนี่ยผมจะหาเจอเนี่ย คือหาไม่เจอจริงนะด่านเนี่ย แล้วเสียงเขาเงียบมากอ่ะ แล้วก็ปล่อยเขาเลือดตกตายไปแล้วกัน หาไม่เจอว่ะ โอ้โหอยู่ตรงขอบแมปเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบริไม่ทันอืม คือมันไม่มีเสียงเลยอ่ะ โอ้โหแล้วอีกามันเพิ่งขึ้น quest สำเร็จไปแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ได้เอาไอ้นี่มานะ ไอ้ perk เก็บเสียงเขาอ่ะก็ไม่มีมาแต่ทำไมเขาเงียบจังเลย โอเคครับก็จบไปอันสวยงามสำหรับ The Plague นะฮะวันนี้เรามี quest สำเร็จไปแล้ว นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นเซอร์กันบ้างเถอะ <laughs> ได้แต้มสองหมื่นเขาเอาแรงยี่สิบมาเล่นน่ะโอ้โห เกมบางทีก็เกินไปนะฮะ